คุณรู้จักตัวเองดีแค่ไหน สิ่งที่ซ่อนอยู่ลึกๆภายในจิตใจ ที่คุณเองอาจไม่เคยรู้มาก่อน ความกลัว ความกังวล ทัศนคติหรือแรงผลักดัน ที่ทำให้เราตัดสินใจในแบบที่เราเป็นในทุกวันนี้ เป็นผลมาจากอะไร คุณเคยลองถามตัวเองอย่างจริงจังไหม บางครั้งที่คุณทำสิ่งต่างๆออกมาโดยไม่รู้ตัว เช่นตัดสินใจเลือกสิ่งหนึ่ง โดยไม่แน่ใจว่าทำไมถึงเลือก หรือบางทีรู้สึกโกรธ เศร้า วิตกกังวล แต่ไม่สามารถระบุได้ว่ามันมาจากไหน นั่นแหละ จิตใต้สำนึกของคุณ มันเป็นส่วนที่ลึกที่สุดของจิตใจ เป็นสิ่งที่คุณไม่สามารถรับรู้ถึงความมีอยู่ของมันได้ มันอาจเป็นสัญชาตญาณบางอย่าง ความหิว ความกังวล แรงขับทางเพศ ความก้าวร้าว ความกลัว ความเห็นแก่ตัว จิตใต้สำนึกของคนเรา เหมือนมหาสมุทรลึก ที่เก็บความทรงจำ ประสบการณ์ และความรู้สึกไว้มากมาย บางครั้งสิ่งที่ซ่อนอยู่ลึกๆ อาจเป็นสิ่งที่เราไม่อยากเผชิญหน้า หรือเป็นสิ่งที่ถูกปิดกั้นไว้ เพราะความเจ็บปวด แต่สิ่งเหล่านั้นกลับมีอิทธิพล และส่งผลกระทบต่อพฤติกรรม และการมองโลกมากกว่าที่เราคิด และตอนนี้เราจะเดินทางลึกลงไปในใจคุณ เพื่อสำรวจจิตใต้สำนึกของคุณ ผ่านแบบทดสอบจิตวิทยาเล็กๆเพียงสี่ข้อ ไม่ต้องห่วง แบบทดสอบนี้ไม่มีผิดหรือถูก มันไม่ได้บอกว่าคุณเป็นคนดีหรือไม่ดี แต่มันจะช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองในมุมที่ลึกขึ้น ก่อนอื่น ขอให้คุณผ่อนคลาย ใช้เวลานี้เป็นเวลาสำหรับตัวเอง เตรียมใจให้เปิดกว้าง ในคำถามแต่ละข้อ ขอให้คุณตอบด้วยความรู้สึกแรกที่คุณสัมผัสได้ ไม่ต้องคิดนาน ความรู้สึกแรกเท่านั้นที่ซื่อสัตย์ และจำคำตอบของคุณไว้ให้ดี ตอนนี้ คุณได้เข้าไปอยู่ในตึกร้างแห่งหนึ่ง ภายในมีความผุพังและความเก่าแก่ที่ผ่านกาลเวลา บรรยากาศดูวังเวง อึมครึม ค่อนข้างมืด สลัว มีเพียงแสงเล็กน้อยจากภายนอกเท่านั้นที่เล็ดลอดเข้ามา คุณเดินเข้าไปอีกเล็กน้อย และพบว่าตัวเองกำลังยืนอยู่หน้าห้องใต้ดิน มองลงไปมีบันไดที่ทอดยาวลงไปเบื้องล่าง คุณคิดว่าบันไดที่คุณเห็นนั้นมีทั้งหมดกี่ขั้น หลังจากนั้น คุณตัดสินใจที่จะเดินลงบันไดไป ทีละขั้น ทีละขั้น ทันใดนั้น คุณก็เริ่มได้ยินเสียงของใครบางคน มาจากความมืด คุณคิดว่าคนคนนั้นกำลัง หนึ่ง ร้องไห้เบาๆ สอง ร้องไห้คร่ำครวญจนฟังไม่ได้ศัพท์ สาม เขากำลังพูดอะไรบางอย่างกับคุณ เมื่อคุณได้ยินดังนั้น คุณจะทำอย่างไร หนึ่ง พยายามหาที่มาของเสียงนั้น สอง วิ่งหนีโดยทันที โดยไม่เหลียวหลังกลับไปมอง สาม ยืนตัวแข็งทื่อด้วยความหวาดกลัว และไม่สามารถขยับเขยื้อนไปไหนได้ ขณะนั้นเอง คุณได้ยินเสียงใครคนหนึ่ง เรียกชื่อคุณ ดังมาจากบันไดขั้นบนสุด คุณได้หันไปมอง ใครคือคนนั้น คนที่กำลังเดินลงมาหาคุณ คุณจำคำตอบของคุณได้อยู่นะ เอาล่ะคราวนี้ มาวิเคราะห์คำตอบของคุณกัน ในจุดเริ่มต้น การพาคุณมายังตึกร้าง และห้องใต้ดินที่เก่าและมืดมน เป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงความทรงจำอันฝังลึก ที่ถูกทิ้งร้าง ประสบการณ์ความผิดหวังในอดีต ถึงรอยบาดแผลภายในจิตใจที่ไม่อยากจะระลึกถึง พยายามที่จะลบหรือลืมมัน ขั้นบันไดที่ทอดลงไปสู่ข้างล่างของห้องใต้ดิน แสดงถึงอิทธิพลของรอยแผลภายในจิตใจ ที่มีต่อคุณขณะนี้ หากคุณตอบว่าขั้นบันไดมีเพียงไม่กี่ขั้น แสดงว่าคุณได้รับอิทธิพลจากสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตเพียงเล็กน้อย แต่ถ้าคุณยิ่งตอบจำนวนขั้นบันได ที่ทอดยาวลึกลงไปสู่ห้องใต้ดินเยอะขึ้นมากเท่าไหร่ ก็แสดงให้เห็นว่า บาดแผลภายในจิตใจของคุณฝังลึกมากขึ้นเท่านั้น เมื่อคุณก้าวเดินลงบันไดไป คุณได้ยินเสียงที่ดังมาจากความมืด สิ่งนี้เป็นการสื่อว่า คุณผ่านพ้นประสบการณ์อันเลวร้ายในอดีตมาได้อย่างไร หากคุณตอบข้อหนึ่ง ได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆ แสดงว่าคุณมักจะได้รับการปลอบโยนจากผู้อื่นเมื่อมีปัญหา และทำให้คุณหายจากความโศกเศร้า ด้วยความช่วยเหลือจากคนเหล่านั้น สอง ได้ยินเสียงร้องคร่ำครวญ จนฟังไม่ได้ศัพท์ แสดงว่าคุณได้ผ่านความทุกข์ครั้งนั้น มาด้วยตนเองอย่างยากลำบาก เสียงคร่ำครวญที่คุณได้ยิน เป็นเสียงของความเจ็บปวดที่ฝังลึกของตัวคุณเอง สาม ได้ยินเสียงใครบางคนกำลังพูดกับคุณ แสดงว่าคุณมีรอยแผลภายในใจ ซึ่งเป็นเสมือนเหรียญเกียรติยศ และคุณไม่ยอมรับว่านั่นเป็นบาดแผล นักปรัชญาผู้มีชื่อเสียงได้กล่าวว่า สิ่งนั้นไม่ได้ทำให้เราตาย แต่มันทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น และคุณก็คิดว่าอย่างนั้น บาดแผลทำให้คุณแกร่ง กร้าว แต่จงระวังสิ่งนี้อาจทำให้คุณแข็งกระด้าง จนทำให้บางครั้งคุณอาจไม่แยแสกับความรู้สึกของผู้อื่น ซึ่งมันเป็นผลกระทบจากสิ่งที่คุณเจอมานั่นเอง ต่อมาคือปฏิกิริยาของคุณที่มีต่อเสียงในความมืด เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่า คุณจัดการกับความเจ็บปวดในอดีตอย่างไร หนึ่ง หากคุณค้นหาที่มาของเสียง แสดงว่า คุณมักจะทำอย่างนั้นเช่นกันในชีวิตจริง คุณคิดว่าการเผชิญหน้ากับปัญหาอย่างตรงไปตรงมา ทำให้คุณพบกับทางออกของปัญหาอย่างแน่นอน สอง หากคุณวิ่งหนีและไม่เหลียวหลังกลับไปมอง แสดงว่าคุณมักจะละเลยหรือเลือกที่จะหนีปัญหา โดยหวังว่าสักวันมันจะดีขึ้นเอง วิธีนี้อาจใช้ได้ในบางกรณี แต่ก็เถอะ ปัญหาดังกล่าวอาจไม่ไปไหน และกลับมาวนเวียนอยู่ในตัวคุณ บางครั้งคุณก็ต้องยืนหยัด และหันไปเผชิญหน้ากับมันบ้าง สาม ยืนตัวแข็งอยู่กับที่ อย่างหวาดกลัว และไม่สามารถขยับเขยื้อนไปไหนได้ แสดงว่าคุณมีความขัดแย้งในอดีตที่ยังไม่ได้แก้ไข มันยังตามมาหลอกหลอน และขัดขวางการดำเนินชีวิตต่างๆของคุณ และสุดท้าย คนที่ปรากฏตัวที่บันไดขั้นบนสุด และเรียกชื่อคุณ เขาคือคนที่คุณคิดว่าสามารถพึ่งพาได้เมื่อมีปัญหา และเป็นคนที่คุณเชื่อว่าจะสามารถปลอบโยน และช่วยเยียวยาบาดแผลในใจของคุณได้ คราวนี้ก็ออกมาจากตึกร้างทรุดโทรมได้แล้ว คุณได้เห็นตัวเองไหม หากคุณเพิ่งได้มองเห็น คุณจะเข้าใจตัวเองในแง่มุมที่คุณไม่เคยได้ตระหนัก ได้เห็นมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับจิตใต้สำนึกและความรู้สึกของคุณ บางคนอาจพบว่าคำตอบของคุณในข้อสุดท้าย คนที่ปรากฏตัวตรงบันไดขั้นบนสุด และกำลังเรียกชื่อคุณ เป็นคนที่คุณคาดไม่ถึง แต่คุณกลับคิดถึงเขาก่อนเป็นอันดับแรก เด็กบางคนใช้แบบทดสอบนี้ และผลของคำตอบสำหรับข้อสุดท้าย คือครูประจำชั้น คนที่ปรากฏตัวขึ้น และกำลังเรียกชื่อเขาอยู่ กลับกลายเป็นครู แทนที่จะเป็นพ่อหรือแม่ สิ่งเหล่านี้อาจกำลังแสดงถึงอะไรบางอย่างออกมา มันอาจสะท้อนสิ่งที่เรานึกไม่ได้ในยามปกติ สำหรับเด็กคนหนึ่ง นั่นย่อมแสดงว่า ในยามเกิดปัญหา อาจเป็นครูนี่เองที่เขาคิดว่าจะปลอบโยนและช่วยเหลือเขาได้ การประสบกับเรื่องราวเลวร้ายในอดีตที่เราไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ บางคนอาจจะโชคดีที่มีคนคอยปลอบโยน เคียงข้าง หรือเป็นที่พึ่งพายามเกิดปัญหา บางคนต้องเผชิญและผ่านเหตุการณ์อันหนักหน่วง และเลวร้ายนั้น อย่างยากลำบากด้วยตัวเอง และบางคนเลือกที่จะแปลความเจ็บปวดจากเรื่องนี้ เป็นความแข็งกระด้างของความรู้สึกและจิตใจ แต่ไม่ว่าคุณจะผ่านมันมาด้วยวิธีการใด ตอนนี้คุณก็ได้ผ่านมันมาแล้ว วิธีการที่คุณเลือกจัดการกับปัญหาในแบบฉบับของคุณ มันมักจะเป็นวิธีการเดิมๆที่เราเคยใช้ บางทีเราก็รู้ทั้งรู้ ว่าวิธีที่เหมาะสมนั้น คือต้องเผชิญหน้าเพื่อจะหาทางออก แต่หากความเคยชินของเรานั้นมักจะหนีปัญหาหรือเมินเฉย ปล่อยให้ปัญหามันอยู่อย่างนั้น เราก็จะทำแบบเดิมโดยอัตโนมัติ มันเป็นธรรมชาติของคน เป็นธรรมชาติของจิตใต้สำนึก ที่สั่งให้เราทำแบบนั้น แต่เมื่อคุณรู้จักตัวเองแล้ว และแบบทดสอบนี้เป็นการตอกย้ำ ให้คุณได้รับรู้ความเป็นตัวคุณแล้วล่ะก็ มันก็ไม่สาย ที่คุณจะลองเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลง การปลดปล่อยตัวเองออกจากวิธีเดิมๆที่พันธนาการเราไว้ อาจนำมาซึ่งความสงบสุข หรือการปลดล็อกในจิตใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราพยายามค้นหามาตลอดก็ได้